สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ หัวข้อนี้คือเคราะห์กรรมจะทำงานยังไง และคุณจะหลุดพ้นได้หรือไม่ภายใน สาม เดือนนี้นะคะ อ่านหัวข้อให้เข้าใจก่อนนะคะ ค่อยรับชมรับฟังหัวข้อนี้มันคือเคราะห์กรรมหรือว่าบาปอกุศลกรรมของคุณที่คุณเคยทำตั้งแต่อดีตหรืออดีตชาติก็ได้ จะส่งผลยังไงกับคุณในช่วง สาม เดือนนี้ แล้วคุณจะหลุดพ้นไปได้ไหม จะแก้ไขยังไงและจะทำยังไงนะคะ เดี๋ยวให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะ มาดูกันนะคะ ขอพลังงานของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนกันเลยนะ มา พลังงานชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ มาดูซิว่าเคราะห์กรรมจะทำงานยังไงกับชีวิตคุณในช่วง สาม เดือนนี้นะคะ นับตั้งแต่วันที่ฟังคลิปนะคะ แล้วจะหลุดพ้นได้ไหมมา ดูกัน โอ้ ใบแรกนะคะ ปรสุราม อ่า นางอัปสรนะคะ โอ้ เทวาประทานพรนะคะ แล้วก็นารายณ์บรรทมสินธุ์ แล้วก็นรสิงห์ โอเค เยี่ยมมากๆนะคะ แม่หมอจะบอกว่าสำหรับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนเนี่ยนะคะ ถามว่ามีเคราะห์กรรมไหมมีนะ <laughs> ก็ต้องบอกว่ามีนะคะ เคราะห์กรรมที่จะส่งผลให้กับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนในช่วงนี้คือการถูกมอมเมานั่นเองนะคะ การถูกมอมเมาถูกให้ลุ่มหลงนะคะ ถูกบางทีแค่ถ้าเบาๆก็แค่ลุ่มหลงกับกิเลสของตัวเองนั่นแหละนะคะ อาจจะติดซีรีส์หรืออาจจะติดอะไรที่มันแบบทำให้คุณอย่างสมมติกรณีคนที่ภาวนาน่ะ คนที่คนที่ชอบนั่งเจริญภาวนานะคะ พอติดซีรีส์ปุ๊บมันก็ไม่อยากภาวนาแล้วใช่ไหมอ่ะมันเป็นแบบนี้ได้นะ ด้วยกรรมเนี่ยมันดึงคุณไปแบบนี้เป็นต้น แต่สำหรับบางคนบางท่านที่อยู่ในทางโลก การถูกหลอกนั่นเอง การถูกชักจูงให้ไปทำในสิ่งที่ผิด คิดผิดทำผิด แบบนี้ บางคนถูกหลอกให้ไปแบบสร้างวิมานในอากาศให้กับคุณแบบนี้ให้คุณหลงเชื่อนะคะ เพื่อต้องการผลตอบแทนหรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างจากตัวคุณแบบนี้ก็ได้ ถูกหลอกให้งมงาย ถูกหลอกให้เชื่อในไสยศาสตร์ สิ่งเร้นลับ เชื่ออย่างไม่มีเหตุผลแบบนี้เลยนะคะ เรียกว่าถูกถูกหลอกไปในทางที่ไม่ดีกันละกัน มันเป็นในลักษณะนั้น แต่สิ่งที่แม่หมอเห็นเนี่ยชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนมีในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากๆนะคะ ที่รายล้อมรอบตัวคุณเป็นลักษณะนั้นเลย เอ่อ แม่หมอจะบอกว่า <coughs> ถ้าจะถูกหลอกจะถูกหลอกได้ไม่นานนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันเหมือนกับว่าในช่วงสามเดือนนี้ เอ่อพลังจิตหรือเรียกว่าบุญกุศลก็ได้ของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากๆนะคะแล้วก็ ไม่สามารถที่จะมีใครมาทำอันตรายคุณได้มันเป็นลักษณะนั้นน่ะ นะมีปรสุรามขึ้นมาหมายถึงอำนาจหมายถึงพลังหมายถึงสติปัญญาหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองหมายถึงคุณมีญาณหยั่งรู้ก็ได้ที่คุณจะรู้ว่าใครเข้ามาดีเข้ามาร้ายใครเข้ามาหลอกคุณใครเข้ามาแล้วจริงใจกับคุณแบบนี้คุณจะรู้ด้วยตัวของคุณเองเลยแล้วก็ไม่สามารถที่จะหลอกคุณได้ถ้าคุณไม่ยอมให้หลอกมันมีแค่นี้เองเลย มันมีแค่นี้เองเลยนะแล้วก็มีไพ่เทวาประทานพรขึ้นมาเนี่ยคุณสังเกตดูนะไพ่ใบนี้เนี่ยแทบจะยกสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาทั่วทุกสวรรค์ชั้นฟ้านะคะแม่หมอบอกเลยว่าใครก็ทำอันตรายคุณยากมากใครก็หลอกคุณยากมากนะคะบางคนถ้าจะหลอกก็หลอกได้แค่ชั่วครู่ชั่วยามชั่วแป๊บเดียวเท่านั้นน่ะไม่สามารถที่จะลงลึกไปทำอะไรอันตรายคุณได้มากมายไปแบบถึงที่สุดไม่สามารถนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก <coughs> แล้วคุ้มครองคุณให้หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขด้วยเป็นลักษณะนั้นเลยนะคะเป็นช่วงเวลาที่แม้แต่คนก็เมตตาเทวดาก็อุปถัมภ์นะคะ คิดสิ่งใดก็มักจะสมความปรารถนาซะด้วยซ้ำนะคาดการสิ่งใดจะแม่นยำมันเหมือนกับว่าตัวคุณเองจะมีสัมผัสที่หกตัวคุณเองจะมีในเรื่องของ sixth sense ที่แรงมากๆใครที่เป็นหมอดูนี่นะเหมือนตาทิพย์เลยนะจะสามารถทำนายอะไรได้อย่างแม่นยำหรือน่าอัศจรรย์เป็นลักษณะนั้น นะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงแรงบุญเก่าที่คุณสั่งสมมานั่นแหละนะคะจะมาเป็นบุญหนุนชะตาคุณให้คุณรอดพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณมีพรสวรรค์ทางอำนาจจิตแบบนี้เป็นต้นสามารถมีลางสังหรณ์และสามารถรู้อะไรที่คนอื่นไม่รู้ได้ด้วย การอยู่ชนะเหนือศัตรูหมู่มารแบบนี้เป็นต้นนะคะยังไพ่ยังเปิดไม่หมดเดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ อืม มาดูกันนะคะเคราะห์กรรมจะทำงานยังไงกับคุณอีกนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมดวงเนี่ยมันเป็นดวงรวมนะคะมันจะดึงมันจะดึงพลังงานของชาวเมถุนทั้งหมดทั้งมวลนั่นแหละเข้ามานะคะ มันก็มีทั้งดีและไม่ดีมีทั้งคนที่มีบุญมากและคนที่มีบุญน้อยมันไม่เท่ากันเนาะนะคะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยแม่หมอมองว่าเปิดมาแถวแรกมันก็วัดได้ว่า โอเคเลยนะสำหรับชาวเมถุนมาดูกันต่อค่ะ อ่าพระแม่มนสาเทวีนะคะโอ้โห เสาพรหมเมธนะคะอ่าทวารกาล่มสลายนะแล้วก็กฤษณะอรชุนแล้วก็เป็นสีดาลุยไฟโอเคมาดูกัน เอ่อชาวเมถุนเอ่อแม่หมอจะบอกว่าระมัดระวังตัวเองแค่นั้นเองอะไม่ต้องกลัวคนอื่นนะคะระมัดระวังความใจร้อนของตัวเองนะระมัดระวังพฤติกรรมของตัวเองนี่แหละนะคะบางครั้งมันจะทำอะไรที่มันขาดการยั้งคิด นะ มันขาดการยั้งคิด มันอารมณ์วู่วาม ใจกล้าเกินไป ร้อนแรงเกินไป แบบนี้เป็นต้น ตรงนี้แหละที่จะเป็นจุดที่ทำให้คุณเนี่ย เอ่อ เกิดความยากลำบากกับตัวเองนะคะ หรือเกิดบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณต้องเสียใจ เสียใจเพราะการกระทำของตัวเอง ไพ่ใบนี้คือ เอ่อ ทวารการล่มสลายเนี่ย ล่มสลายเพราะตัวเองนะ นะคะ แต่ถามว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยไหม ช่วยได้แต่ไม่เกินกรรมนะ แต่ท่านช่วยอยู่นะคะ แต่ด้วยเคราะห์กรรมแม่หมอไม่รู้ว่าใครทำหนักทำเบาทำแรงแค่ไหน แต่ถ้าใครที่ทำแรงล่มสลายด้วยตัวของคุณเองนะคะ ไพ่ทวารการล่มสลายเนี่ยมันบ่งบอกถึง การสูญสิ้น การสูญเสียนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งการล้มละลาย การพังทลาย ธุรกิจล้ม บ้านพังเสียหาย หรือแม้แต่กระทั่งโดนอุทกภัยนะ เกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมได้ด้วยบ้านพังบ้านเสียหายแบบนี้นะ แต่มันมาด้วยอะไร มันมาด้วยกรรมของตัวคุณเอง แล้วก็ต้องระวังในเรื่องของไฟด้วยนะคะ ไฟไหม้อะไรแบบนี้ เรื่องไฟทั้งหลาย ไฟไหม้ไฟป่า มันได้หมดนะ นะคะ แต่ถามว่าจะมีคนหยิบยื่นมาช่วยเหลือคุณไหมมี เพราะด้วยความที่ตัวคุณเองมีบุญบารมีหนุนหลังอยู่ก็จะมีคนมาช่วยเหลือนั่นแหละนะคะ อืม แต่ว่าด้วย ด้วยวิบากกรรมอ่ะ มันก็ นะ มันก็ทำให้เราที่จะต้องได้รับผล แต่ แต่ไม่ใช่ได้รับผลทุกคน แม่หมอบอกแล้ว เพราะว่าไพ่เปิดมาปุ๊บเนี่ย สำหรับบางคนบางท่านนะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์รายล้อมรอบตัว แม่หมอจะบอกได้เลยว่าทำอะไรคุณยากนะคะ ต่อให้จะเกิดเหตุ มันจะเกิดเบาที่สุด มันจะเกิดน้อยที่สุดกว่า กว่า กว่าที่คนอื่นเขาเกิดอ่ะ มันเป็นลักษณะนั้น อืม บางคนเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ มันอาจจะเกิดปัญหา อาจจะเกิดเหตุได้นะ บ้านพังมันเป็นไปได้เลยนะ บ้านพัง บ้านน้ำท่วม บ้านเกิดอุทกภัยอันใหญ่หลวงเลยอะนะ เป็นไปได้นะคะ อืม ถามว่าตรงนี้เนี่ยจะหลุดพ้นไปได้ไหม มันหลุดพ้นไม่ได้ แต่มันจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือแค่นั้นเอง มันเป็นแบบนั้นนะ หลุดพ้นไม่ได้แต่มีคนมาช่วยเหลือ นอกจากว่าตัวคุณเองมีบุญวาสนาบารมีมากอ่ะ คุณอาจจะโดนกระทบแค่เล็กน้อยหรือนิดหน่อยเท่านั้นเอง อืม เป็นแบบนั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งระวังนะ การถูกลุมกลั่นแกล้งนะคะ เอ่อ การถูกลุมด่าว่าโดนลุมทำร้ายอะไรแบบนี้ก็ได้นะ มันเนื่องมาจากความใจร้อนของคุณ อืม มันเนื่องมาจากความใจร้อนของคุณ อาจจะทำให้เกิดปัญหา เกิดปากเสียงแบบเนี้ยก็เป็นไปได้ นะคะ มาดูกันต่อนะ <coughs> มาดูกันต่อนะคะ อืม เคราะห์กรรมจะทำงานยังไงนะคะ ในเรื่องของคนที่จะเข้ามาหลอกลวงหรือมาอะไรแบบนี้แม่หมอมองว่าทำอะไรคุณไม่ได้เท่าไหร่ แต่ว่าวิบากกรรมที่แรงๆเลยที่ที่มันเหนือเหนือ เหนือกรรมอะเนาะ เออมันที่มันเกินกรรมที่เทวดาจะช่วยเหลือได้ มันคืออุทกภัยหรือไฟ นะต้องให้บุญบารมีของคุณที่มีมากๆอ่ะจะช่วยเหลือได้ ถ้าใครบุญมากไม่พอมันจะได้รับไปตามสภาพกรรมนะคะแม่หมอต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะไม่ได้โดนทุกคนบางคนเขามีบุญมากเขาจะรอดได้อืมมาดูกันต่อนะคะเพราะมันติดกับไพ่บุญบารมีด้วยนะอืม เคราะห์กรรมจะทำงานยังไงอีกนะคะแล้วคุณจะหลุดพ้นได้ไหมมาดูกันกฤษณะเหล่านางโคปี พระอินทร์โอเคนะแม่หมอบอกเลยว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนที่เข้ามาดูเนี่ยบารมีสูงมาก นะ มีวาสนามีบารมีสูงมากๆที่จะทำให้คุณอยู่เหนือนะคะอยู่เหนือ อุทกภัยหรือว่าเวรกรรมมันเข้าไม่ถึงอ่ะถ้าจะเป็นในเรื่องของภัยพิบัติน่ะ คุณดูนะไพ่พระอินทร์ขึ้นมานะคะเป็นราชาแห่งสวรรค์นะเออนั่งอันนี้เป็นน้ำเห็นไหมอยู่ข้างล่างอยู่ลอยเด่นนั่งบนหลังช้างอยู่ข้างบนน่ะแปลว่าไม่ได้ประสบภัยอะไรเลยเข้าใจตรงนี้เนาะมันบ่งบอกถึงความปลอดภัยความอุดมสมบูรณ์ นะคะเออแล้วก็ความสุขเป็นลักษณะนั้นนะนี่คือความสุขเนี่ยเห็นไหมนะคะไพ่ไพ่ใบนี้คือความสุขนะแต่ระวังความลุ่มหลงไว้ด้วย ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนมีเกณฑ์ที่จะถูกตีจากนะคะในเรื่องของเคราะห์กรรมนะมีคนตีจากคุณ <coughs> โดนทิ้งโดนเทเนี่ยเป็นแบบนี้ได้ด้วยนะคะ การถูกทิ้งให้อยู่ข้างหลัง ก็เป็นไปได้นะที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณเป็นลักษณะนั้นนะ ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนอีกเรื่องหนึ่งที่คุณจะต้องเจอก็คือเหตุการณ์ที่คาดเดาไม่ได้บางคนที่คุณคิดว่าจะอยู่กับคุณเขาอาจจะจากคุณไปเขาอาจจะทิ้งคุณไปได้ <coughs> มันเป็นลักษณะนั้นเลย บางคนไม่มีในเรื่องของความรักก็อาจจะเป็นผู้ร่วมหุ้นร่วมทุนตีจากคุณแบบนี้ก็ได้นะคะเออหรือว่าคนที่บ้านใครก็ได้ตีจากคุณเนี่ย มันเป็นลักษณะนั้นนะคะตัวคุณเองก็ค่อนข้างมีอารมณ์ที่สับสนนะบางทีก็ปั่นป่วนนะอารมณ์ขึ้นอารมณ์ลงง่ายคาดเดาไม่ได้หรือคุณอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่มันคาดเดาไม่ได้ด้วยนะที่แม่หมอบอกไปนั่นแหละมันก็เป็นลักษณะนั้นระวังคำพูดแรงๆนิดนึงนะคะเอ่อคำพูดแรงๆอาจจะทำให้เอ่อ มันมีสภาวะของความขุ่นมัวในจิตในใจไหนเรื่องหนึ่งมันก็คือทำให้คุณไม่มีความสุขแล้วใช่ไหมมันเป็นแบบนั้นคำพูดแรงๆนะคำพูด ด่าทอหยาบคายหรือเสียดสีหรือใดๆก็แล้วแต่ต้องระมัดระวังคำพูดด้วยนะคะเพราะว่ามันจะสร้างความไม่ชัดเจนบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวคุณหรือชีวิตของคุณแบบนี้ นะมาดูกันต่อนะคะอีกหนึ่งสำรับนะมาดูซิสำรับนี้จะบอกอะไร เคราะห์กรรมจะทำงานยังไงอีกนะคะ แล้วคุณจะหลุดพ้นได้ไหมนะสำหรับนี้จะบอกอะไรมาดูกันนะคะ มา เคราะห์กรรมจะทำงานยังไงมา อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะสิ่งที่แม่หมอเห็นนะชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคุณจะหลุดพ้นจากความทุกข์ความเศร้าด้วยนะคะ เอ่อแม่หมอจะบอกว่าอะไรที่เกิดขึ้นกับคุณแบบรุนแรงอ่ะที่แม่หมอบอกไปว่ามันมีการจบสิ้นมันมีการสูญเสียนู่นนี่นั่นหรือว่าเอ่อในเรื่องของ อะไรนะ ความเสียหายใดๆก็ตามอ่ะที่เกิดขึ้นกับคุณแบบแรงๆอ่ะ คุณจะทิ้งละทิ้งตรงนั้นได้เร็วด้วยนะมันเหมือนกับว่าเหตุอะพอเกิดขึ้นแล้วปุ๊บคุณจะปล่อยวางได้เร็วมากคุณจะทิ้งมันออกได้เร็วมากๆเลย นะคะเรื่องความทุกข์ความเศร้าหรืออะไรเจ็บปวดอะไรแบบนี้จะไม่อยู่กับคุณนานนะคะคือคุณจะหลุดพ้นได้นั่นเอง มาดูกันต่อนะ ไพ่ใบนี้นะคะบรรยากาศดีมาดูกัน <coughs> ความพยายามเป็นผลแคล้วคลาดเป็นไงนะคะดีกว่าเดิมโอ้โหแล้วก็เป็นตายายโอเค <coughs> นะไพ่สำรับนี้ขึ้นมาห้าใบแรกก็บ่งบอกแล้วเลยนะว่าคุณจะหลุดพ้นแต่หลุดพ้นด้วยอะไรผู้ชายคนนี้ยืนพนมมือแล้วมีใบโพธิ์อยู่เหนือศีรษะบ่งบอกด้วยบุญกุศลนั่นเองนะคะจะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมจะทำให้คุณหลุดพ้นจะทำให้คุณมีชีวิตที่สุขสบายปลอดภัยนะถ้าเจอเรื่องร้ายๆมันคุณจะผ่านเรื่องนั้นไปได้แบบรวดเร็วมันจะอยู่กับคุณไม่นานเนี่ยมันเป็นลักษณะนี้บางครั้งคุณมีในเรื่องของปู่ย่าตายายบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วอ่ะปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ด้วยนะคะคอยดูแลคุณคอยทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นคอยช่วยเหลือคุณฉุดคุณขึ้นมาแบบนี้ก็ได้ มาดูกันต่อนะ ข้อกรรมจะทำงานยังไงอีกนะคะมาดูกัน โอ้โหชื่อเสียงโด่งดัง หมดทุกข์หมดโศกนะคะโอ้อิสระสุดยอดมากๆเลยนะคะอำนาจบารมีแล้วก็เป็นเงินเป็นทองชัดเจนไหม แม่หมอบอกแล้วว่าชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนคนที่เข้ามาฟังเนี่ย จะต้องมีอ่ะ บุญกุศลบารมีคือมีฐานบุญมาแล้วไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้เลยนะคะเพราะว่าไพ่เปิดมาเนี่ยวิบากกรรมมันบางคนบางคนน้อยกว่านี้มันก็มีนะมันถึงได้เจอวิบากกรรมหนักนะแต่มันหลุดพ้นเร็วนะคะเพราะว่าฐานบารมีมันมามาพอสมควร อืมคุณจะหลุดพ้นซะด้วยซ้ำสิ่งที่เด่นๆเลยอะนะคะไพ่ ไพ่บ่งบอกว่าคุณจะเป็นอิสระ ก่อนหน้านี้ถ้าชีวิตของคุณถูกผูกมัดกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง ยึดติดกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ ยาวนานแล้วคุณคิดว่าไม่หลุดออกจากตรงนี้สักทีที่คุณอยากจะหลุดออกไปมากๆคุณจะหลุดพ้น นะคะการหลุดพ้นครั้งนี้ เมื่อหลุดแล้วเนี่ยจะทำให้คุณมีอำนาจมากเลย จะทำให้คุณพังงาดเลยนะคะจะทำให้คุณแบบ เด่นดังมีชื่อเสียงมีบารมีมีคนยกย่องนับถือนะคะไปที่ไหนก็จะดูน่าเกรงขามดูมีอำนาจนะมันเป็นลักษณะนั้นด้วยบุญด้วยกุศลส่งผลให้กับชีวิตของคุณคุณจะทำกิจการงานใดมันจะเป็นเงินเป็นทอง นี่แม่หมอทำนายเคราะห์กรรมนะเออแต่ว่าของคุณมันมันบอกในเรื่องของการหลุดพ้น ได้ได้เยอะมากๆเลยอะนะคะอืมมากกว่าราศีก่อนๆที่แม่หมอเห็นมานะของคุณมันมันเป็นลักษณะที่บุญกุศลส่งผลแรงที่สุดเลย นะคะชื่อเสียงก็จะโด่งดังด้วยอืม มันเป็นแบบนั้นของคุณแค่มีวิบากกรรมที่ยังส่งผลอยู่อีก หนักเบาไม่เท่ากันสำหรับบางคนนะแต่ว่าความหลุดพ้นมันชัดเจนนะคะต่อให้คุณส่งผลหนัก บางคนโดนหนักนะแต่ก็หลุดพ้นชัดเจนเช่นกันนะนะคะมาดูกันต่อนะ <coughs> เคราะห์กรรมจะทำงานยังไงอีกนะคะสุดยอดเลยจริงๆชาวเมถุน มาดูต่อนะคะ สว่างไสวมากๆไพ่ที่ขึ้นมานะแทบจะไม่มีสีดำมืดมิดอะไรเลยโอ้ มาดูต่อ โอ้โหไพ่ชุมนุมเป็นชุมนุมของเทวดาซะด้วยคนดีผีคุ้มเป็นไงล่ะอโหสิกรรมเฮ้ยจะดีไปไหนทุเลา แล้วก็นี่เลยนะคะถอดจิตคือหลุดพ้น เยี่ยม เยี่ยมทุกใบเลยมันบ่งบอกถึงหลุดพ้นจริงๆอ่ะ คือหลุดพ้นแบบหลุดพ้นเลยคุณดูนะคะไพ่นี้คืออโหสิกรรม หลุดพ้นไหมคนดีผีคุ้มฉุดคุณขึ้นมานะไพ่ใบนี้คือเทวดาชุมนุมไพ่ใบนี้คือทุเลานะคะหมดหนี้หมดสินด้วยนะคะใครที่มีหนี้สินอันหนักหน่วงคุณจะหมดหนี้หมดสินไพ่นี้คือถอดจิตคือถอดออกมาเลยเบาลอยขึ้นไปเลย จะเอายังไงอีกชาวเมถุนมันสุดยอดมากๆแล้วนะคะไพ่ใบนี้ก็คืออิสระเห็นไหม โอเคเลยนะคะชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนเมื่อเห็นแบบนี้ปุ๊บสร้างบุญสร้างบารมีต่ออย่าหยุดนะบุญน่ะมันหมดได้นะคะเราใช้ทุกวันเราใช้บุญทุกวันบุญก็หมดได้เหมือนเงินน่ะเราหามาเราใช้ทุกวันเงินก็หมดได้มันเป็นเหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นต้องทำทุกวันยิ่งยิ่งหลุดพ้นยิ่งทำเพิ่มมันจะได้สูงดันคุณสูงขึ้นไปเรื่อยๆบางคนทำมาน้อยให้เร่งทำเลยนะคะ แล้วเวลาหลุดพ้นคุณจะไม่ตกขบวน คุณจะได้ดิบได้ดีไปกับคนที่เขามีวาสนาบารมีมากแล้วหลุดพ้นไปด้วยกันนะมันเป็นแบบนั้นนะคะ อืมไพ่ถอดจิตเนี่ยก็เหมือนกับว่าคุณจะหลุดพ้นแล้วจากอะไรที่มัน ก่อนหน้านี้เหมือนกระดุกกระดิกไม่ได้เลยอะเศรษฐกิจก็ไม่ดีการงานการเงินไม่ดีล้มลุกคลุกคลานมาตลอดนะคะ เดี๋ยวไอ้นั่นเดี๋ยวไอ้นี่ เดี๋ยวเจอวิบากกรรมหนักหนาสาหัสมามาก <coughs> หนี้สินอีลงตรงนางบ้างแหละ นะคะโอ้เจอสารพัดสารเพทับถมท้าถมจะหลุดพ้นแล้วจริงๆนะคะจะหลุดพ้นแล้วจริงๆมีไพ่ชุมนุมเทวดาขึ้นมาเลยนะคะเหมือนกับว่าเดี๋ยวคุณจะได้ข่าวดีด้วยเหมือนกัน หรืออีกอย่างหนึ่งนะคุณจะได้รับการเรียนเชิญหรือได้รับการเชื้อเชิญไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วทำให้คุณแบบดังเปรี้ยงปร้างเลยมีชื่อเสียงเลยโด่งดังเลยดีเยี่ยมเลยนี่มันเป็นแบบนั้น มาดูสำรับสุดท้ายนะคะมาดูสำรับสุดท้ายซิว่าสำรับนี้จะบอกอะไรนะคะเคราะห์กรรมจะทำงานยังไงนะคะและคุณจะหลุดพ้นได้หรือไม่นะแต่ไพ่บอกมาหมดแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาปิดท้ายสำรับสุดท้ายกันนะคะว่าสำรับนี้เขาจะ ยืนยันหนักแน่นเหมือนเดิมไหมหรือจะยังไงหรือจะมีอะไรเพิ่มเติมมาดูกัน <coughs> โอ้โห คุณเห็นไหมเอ่ยใบแรกที่เปิดมา ยอดเยี่ยมนะคะ ยอดเยี่ยมที่สุด โอ้ใบที่ห้าสิบเอ็ดการได้รางวัลอ่าใบที่ยี่สิบสาม นะนี่ไพ่แห่งความกตัญญูนะคะแล้วก็อะไรอ่ะไพ่แห่งเสน่ห์นะคะมีคนมาหลงรักหลงชอบ <laughs> โอเคมาดูกันไพ่ใบแรกเลยใบที่สามหมายถึงบุญกุศลของคุณส่งผลนะคะบุญที่คุณประพฤติปฏิบัติธรรมมาไม่ว่าจะเป็นการเจริญภาวนาทานศีลสมาธิและปัญญานะคะที่สิ่งที่คุณเจริญมา กำลังจะส่งผลนะคะทำให้คุณได้รับความสำเร็จและได้ชัยชนะนะคะชีวิตจะกลับตัวเป็นขาขึ้นจากขาลงเป็นขาขึ้นทันทีนะแน่นอนแหละนะการที่เราได้ดีมันต้องมีคนอิจฉามันต้องมีคนติดฉินนินทาแต่ ผ่านไปนะคะ ผ่านมันไปนะไม่ต้องสนใจเพราะว่าไม่ใช่ไม่ได้ไม่ใช่ของมีค่านะคะไม่ต้องใส่ใจไม่ต้องแลแม้หางตานะบุญกุศลจากการที่คุณกตัญญูรู้คุณแบบนี้เป็นต้นจะทำให้คุณตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แล้วมีชีวิตที่ดี นะคะคุณรักพ่อแม่ดูแลพ่อแม่นะคะเลี้ยงดูพ่อแม่เอาใจใส่พ่อแม่ก็จะมีคนที่รักคุณอย่างจริงใจคุณจะเจอคนที่รักคุณอย่างจริงใจคนที่จะมีคนมาแอบชอบนะจะมีคนมาแอบชอบแอบมองแอบส่องคุณด้วยนะคะมาดูกันต่อนะ อีกห้าใบสุดท้ายแล้วนะคะมาดูกัน เคราะห์กรรมจะทำงานยังไงอีกนะคะและจะหลุดพ้นได้ไหมมา อ่าไพ่ใบที่ห้าสิบหกนะคะไฟไหม้มาอีกแล้วนะไพ่ไฟมาอีกแล้วนะคะ ไพ่ใบที่เจ็ดสิบเก้าใบที่เจ็ดสิบสามอู้ใบที่สามสิบเอ็ดนะคะแล้วก็ใบที่สามสิบโอเค ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนอย่าหมกมุ่นมัวเมานะเกี่ยวกับในเรื่องของเพศเนาะเอออีกอย่างหนึ่งนะมันมันคือเรื่องนี้มันไม่ใช่หมกมุ่นมัวเมาหรอกมันไม่ใช่คุณไปหมกมุ่นมัวเมาแต่มันหมายถึง เออเขาเรียกอะไรนะการโดนนอกใจเอออันนี้เคราะห์กรรมอีกอย่างหนึ่งนะที่จะแต่ถามว่าเหมือนกับคุณจะไม่สนใจนะคุณจะสนใจในเรื่องของเงินทรัพย์สินทรัพย์สมบัติมากกว่า ถ้าคุณโดนนอกใจนะ <coughs> ถ้าคุณโดนนอกใจนะคะ คุณอาจจะไม่ได้สนใจเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนะคะครอบครัวความรักและอาจจะเกิดการทะเลาะแหละแต่ว่าเมื่อทะเลาะไปแล้วคุณสนใจไหมคุณสนใจแค่ทรัพย์สินทรัพย์สมบัติคุณเหมือนคุณจะสนใจการแบ่งสมบัติการกอดสมบัติไว้อย่างเดียวเลยมันเป็นแบบนั้นนะคะถ้าคุณโดนนอกใจเนาะแต่ถ้าคุณกระทำเป็นฝ่ายกระทำเองอันนี้ก็ไม่ควรนะคะมันผิดศีลผิดธรรมสุดท้ายแล้วมันก็นำความวิบัตินั่นแหละหรือนำสิ่งไม่ดีมาสู่ตัวคุณเองได้ก็คือความเดือดร้อนนะคะเออคือการความเดือดร้อนการไม่มีที่อยู่บ้างแหละอาทะเลาะกันเลิกกันก็โดนไล่ออกจากบ้านแบบเนี้ยเพราะเราอาจจะทำผิดแบบนี้นะก็เป็นไปได้นะคะอันนี้ก็เหมือนกับ เคราะห์กรรมอีกอย่างหนึ่งนะคะที่มาบอกชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนเนาะ โอเคแม่หมอขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์แล้วก็หัวใจด้วยนะคะขอให้คุณมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองสวัสดีค่ะ